สองหนึ่ง action ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้า เศร้าอย่างก่อน เศร้าได้เก่าหลุดเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้สิมาล่ำก่อนสู้ฟังค่ะก่อนเดียวได้ก่อนเดียวค่ะสาวเอ็มออนก่อนเดียวค่ะสายา ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส
ตบมือเนี่ยตบมือเนี่ย
หมู่เฮามาจากแดนไกล หมู่เฮามาจากแดนไกลแต่ว่าหัวใจเฮาสามัคคีแต่พ่อพันนี้ละเป็นพี่น้องกันแต่พ่อพันนี้ละเป็นพี่น้องกันสำคัญละในงานวันนี้สำคัญละในงานวันนี้ให้สุขีละพี่น้องมวลซืนมวลซืนละมวลซืนมวลซืนเอ้ามวลซืนละมวลซืนมวลซืนงานของเฮาให้สำเร็จราบรื่นงานหนาจังค่อยมีสุขีมีมังผู้ฟังนะอย่าป่าอย่าไหล กันเด้ออย่าป่าอย่าไหลศิลปะวัฒนธรรมเด้อได้ซ้ำนี่ละค่ะสาวอิ่มอ่อนก่อนเดียวค่ะ
สัมภาษณ์เนี่ยมึงเนี่ยทีมงานน่ะ
ค่ะเมื่อนี้เขาสิว่า ทีมงาน มักมวนเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ สัมผัสผู้ใดก่อน
ไม่ไม่น้ำกดนะครับไม่นะครับ
ไม่ค่ะยังน้ำกดแน่เร็วๆค่ะเขาสิสัมผัสพระเอกก่อน
นักร้องนักร้องนักร้อง
นี่ค่ะ ค่ะ
ครับ
สัมผัสพระเอกก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะอยากถามว่าซื้อหยังค่ะบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไกลใส่ค่ะมีลูกมีเมียจะคนไปค่ะลูกเต้าเด้าได้
โอ้ยลูกเต่าท่านเดาได้อยู่
โอ้
<laughs> เอ่ออยู่บ้านปลาข้าวนี่แหละครับคนอ่าบ้านปลาข้าวน้อยนี่แหละคนกาฬสินธุ์นี่แหละครับ เกิดอยู่เขื่อนลำเปล่าเลยผิวกันเลย
เอาเกิดในแคนเลยบ่ค่ะ
บ่ละครับเกิดอยู่บ้านนี่แหละครับอันเป็นคนต้นกำเนิดอยู่กาฬสินธุ์บ้านปลาข้าวน้อยแต่ว่าเป็นเป็นคนใต้
เอา
ใต้เขื่อน
โอ้ขอนึกว่าเป็นคนภาคใต้
คนใต้เขื่อนนี่แหละแต่ว่าอันเป็นลูกเครื่อง
โอ้ค่ะ เครื่องหยัง
อันพ่อเป็นคนใต้
โอ้ย
แม่เป็นคนถือของ
เออเขาคือหน้ามุกเจ้าพ่ท่านเพื่อน
พ่อเป็นคนใต้เขียนไหมแม่ถือของ
โอ้ เออ
เออ
ขอยนึกว่าเป็นคนใต้
คนใต้พ่อเป็นคนใต้แม่แม่ถือของ
เออ เออ
พ่อใต้เขียด
เออ
แม่ถือของ
เออเข้าใจแล้ว
<laughs> เออคนบ้านปลาข้าวน้อยนี่
ค่ะ เออ
ครับผมอ่ามีลูกแล้ว
ลูกจะคน
ลูกสองใครโอ้สองคน
โอ้ย
สองคนสองคน
เป็นโตบอกคือเป็นคน
เป็นเป็นโตนี่ละ
โอ้ย
เออเป็นคนนี่นะโอ้ย
โอ้ย
อ้าวก็ชื่ออุเทนแก้วกัญญาครับนะอัลบั้มนี่ก็ อ่าเมื่อกี้นี่ก็เอาม้วนๆซื่อๆดอกครับเนาะบ่มีหยังดอกนะก็ฝาก
ฝากอัลบั้มน้ำข้าเจ้าแน่เพื่อ
ครับ ครับฝาก อัลบั้มเพลงตั้งใจเฮ็ดกันที่นะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์ทุกท่านนะครับน้องเฟรมนะครับแล้วก็ทุกท่านที่อ่าในมีส่วนร่วมมื้อนี้นะครับนะสิบ่ลืมมื้อนี้นะครับขอบคุณน้องๆจากมมลนะครับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ นะ
ค่ะคนต่อไปค่ะสัมผัสผู้ใดอีก
พระเอกพระเอกพระเอก
พระเอกเอาที่ไปอายที่ยัง สัมภาษณ์พระเอกค่ะค่ะจะถามว่าชื่อเสียงแรกน้ำชื่อหยังค่ะแท่บ้านใดค่ะอยู่บ้านใดน้อ เอาเว้าแม่ สิมาอายฉันยัง เรา เอาคือมีสอยอยู่ข้อ
ซื้อไม่ครับ
แสดงเป็นนี่ยัง
เป็นพระเอกครับ
เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่ มวยเรียนครับ
วันเรียนเออแท่บ้านใด
มันตอนครับ
เอากระบอกดีๆในถอน มีผู้ชายหรอบ่
บ่มีครับมีแต่เมีย
โอ้ยเข้าซะค่ะสัมภาษณ์พระเอกแล้วเขาเกิดมาสัมภาษณ์นั่ง อีโบดอีโบด โบด ค่ะนางเอกเขาซื้อโบดค่ะ ลูก เร็วๆมันใบไม้มันมาหอด ถอดแว่นตาออก
คนสิจำได้
โอ้ย ค่ะเมื่อนี้ค่ะสาวโบดเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยากถามว่าซื้อเสียงเรียงน้ำเรียนอยู่ใส่เนาะค่ะให้บ้านใดค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนอยู่นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ มาจากอุดรอำเภอบันดุงค่ะ
ซื้อหยังค่ะ
ชื่อชาวาล่าค่ะ
ซื้ออีหลีไหมค่ะ
ชื่อโบจ้า แต่ว่าหมู่เอิ้นชาวาล่าแล้วก็บูด
โอ้ค่ะนี่แหละค่ะนางเอกกับพระเอกของเรา
เฮ้ย
ค่ะบัดเทื่อนี้ ตัวกงอยู่ไสเนาะมาแม่
ผมโซ่กล้ามนะตัวผมโซ่กล้ามนะ
ค่ะ ซื้อหยังเนาะค่ะ
ซื้อเบนครับ
มาแต่ไส
อาดำสอนครับ
ค่ะรับบทเป็นนี่หยังก่อนในเรียงนี่
เป็นตัวกงครับ
เป็นจังไหนคือว่าการใหญ่โซ่กามนี่นะ อ่ะ เอาโซ่ก็น่าถอดรถโอ้ย อายา ค่ะนี่แหละค่ะโตกงอันนี้ก็คือ ทีมงาน มักม่วนอินดี้เฮ้อแม่นบ่ล่ะคนบอกถึกบ่ มักม่วนสตูดิโอเนาะค่ะเนาะค่ะจังไหนก็ขอได้รับความขอบคุณขอพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ สนับสนุน หากันเองค่ะ ไปพ่อยุดไซหางบเอาเองค่ะตามงบค่ะ หากันเองค่ะแล้วก็ออกซอยกันเองค่ะ ค่ะจังได้ก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะเด้อค่ะ เอฟออนรายงานค่ะบุญติ่งถือกล้องค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มันฮักเบิดตั้งใจก็มันฮักก็มันฮักก็มันฮักไอเบิดใจ มีไอคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลง นะ สักคำว่า ได้หรือเปล่า
นาบูนาบู
พอตัวเข้าลงคออยากจอดมองใจ ได้บอก อให้อายเมตตา
นอนเด็ก
มารักกัน
ฮักปานแตงไอ้กระแพงปานตา
ฮักน้องลาหรือว่ามาตัวกัน
ฮักปานแตงไอ้กระแพงปานตาหัวน้องลาพ่อบันไข่ในหินเป็นบ่นอฮักไอ้บ่นออย่าตัวอย่าหลอกพ่อให้อายจอยตาย
อายไม่ไทยเอ่ย